แกะกล่อง Antminer เอส สิบเก้า JPRO หนึ่งร้อยสี่ Terahash มือสอง สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องเครื่อง Antminer เอส สิบเก้า JPRO หนึ่งร้อยสี่ Terahash อันนี้เป็นเครื่องมือสองนะครับ เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ผมอยากได้มากนะครับ เมื่อประมาณหนึ่งปีก่อน เครื่องนี้เนี่ยเขาผลิตออกมาเมื่อประมาณปี สองพันหนึ่ง นะครับ ตอนนั้นออกมาราคาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ แสนกว่าบาทนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะราคา Bitcoin ก็คงอยู่ที่ประมาณ สอง สองล้านกว่าเลยนะครับผม เครื่อง S เอ่อ เอส สิบเก้า JPRO เนี่ยเขาไว้ขุดตัวของเหรียญ Bitcoin นะครับ ตอนนั้นนะโอ้โหราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะตัวของ Bitcoin ราคาร่วงมาอยู่ที่ สองหมื่น กว่านะครับ ก็ ราคาตอนนี้ที่ผมซื้อมา ผมซื้อมาในราคาที่ อยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยขุดตอนที่ซื้อขุดได้กำไรไหม ได้กำไรอยู่ เหรียญกว่าๆเองครับ แต่ณวันที่กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย ติดลบไปแล้วครับผม เพราะว่าราคาเหรียญร่วงฮะ ก็ตอนนี้กลายเป็นว่าขุดขาดทุนนะครับ การซื้อเครื่องรุ่นนี้นะฮะ แต่ก็ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีราคาขึ้นนะครับ ก็แล้วผมก็อยากทดลองดูว่าตัวของเครื่องที่รุ่นใหญ่ เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมแกะกล่องมาเนี่ย โอ้โห เจ้าของเนี่ยเขาเก็บของไว้ดีนะครับ มีคู่มือ อ่า อย่างดีนะครับ คู่มือยังมีอยู่ แถมยังมีซองที่ หุ้มตัวเครื่องนะครับ ปกติใครซื้อเครื่องใหม่เนี่ยก็จะมีซองแบบนี้นะครับ หุ้มอยู่สำหรับกรณีที่ของ การซื้อเครื่องของกลุ่ม Antminer นะครับ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ จำไม่ผิดก็คือหนักประมาณสัก สิบสาม โลนะ หนักใช้ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยประกอบไปด้วยตัวของเครื่องขุดนะครับ แล้วก็ตัวของ power supply นะครับ power supply เนี่ยใช้ สายไฟสองเส้นนะครับ ก็ใช้น่าจะต้องใช้ประมาณ สอง สองจุดห้า square mil นะครับ ตามที่ถามเจ้าของเดิมเขาบอกใช้ประมาณ สองจุดห้า square mil นะครับ แล้วก็แต่ว่าตอนที่ผมเอามาลองเนี่ยผมใช้แค่ สอง square mil นะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่ terahash นะครับ ข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับ Antminer รุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะมีตัวของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ไฟสีแดงกับสีเขียว ด้านหน้ามีพัดลมสองตัวนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ปลั๊กเสียบนะครับ การเสียบปลั๊กเนี่ย ถ้าเสียบปลั๊กอันเดียวเครื่องจะยังไม่ทำงานนะครับ ต้องเสียบสองปลั๊กนะครับ แล้วก็อันนี้พัดลมตัวของ power supply นะครับ พัดลมมีทั้งหน้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็ลองลองมองดูรอบๆนะครับ ด้านข้างตัว power supply เนี่ยก็จะมี ป้ายติดไว้นะครับ ก็ตัวเครื่องนี้ใช้ไฟอยู่ประมาณ สามพัน วัตต์นะครับ ตัว สติกเกอร์ต่างๆก็ยังดูครบอยู่นะครับ ก็ใน เพราะว่าการดูแลของเจ้าของเดิมก็ดูแลดีนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัวของพัดลมเนาะ เอ่อ ไอ้ตรงปุ่มเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจมันคืออะไรเหมือนกันนะฮะ ใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผม และตรงนี้ก็เป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ ตัวลมเนี่ยก็จะออกทางนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นลมเข้า อันนี้เป็นลมออกนะครับ แล้วก็อันนี้ ก็ด้านหลังของตัว power supply หมุนมาดูด้านข้างอีกฟากหนึ่ง ก็ มีเพลทด้านล่าง เดี๋ยวเราไปดูว่าเพลทด้านล่างเขาเขียนว่าไงบ้าง ก็เป็นรายละเอียดของเรื่องเรื่องไฟนะครับ เอ่อ ตัวนี้นะใครจะ ใช้เนี่ยอาจ จะต้องเตรียมไฟไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าใช้ไฟค่อนข้างเยอะเนาะ ตัว ก่อนหน้านี้ผมใช้ตัว แอล สาม ก็ ค่อนข้างจะปัญหาไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็กินไฟแค่ประมาณ หกร้อย กว่าวัตต์ อันนี้ กินไฟเยอะมากนะครับ ก็ใครมีคอมเมนต์อะไรหรือมีอะไรแนะนำผมช่วยแนะนำด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็จะลองเอาเครื่องนี้มาขุดเป็นครั้งแรกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ